เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำสลัดโยเกิร์ตหรือว่าน้ำสลัดมะนาวมาฝากทุกๆท่านค่ะรสชาติก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะโยเกิร์ตจะใช้รสอะไรก็ได้นะคะตามที่เรามีเลยค่ะน้ำมะนาวน้ำผึ้งพริกไทยป่นซอสมัสตาร์ดถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเกลือป่นและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะมาผสมน้ำสลัดกันค่ะ ก็จะมีโยเกิร์ตค่ะ เติมลงไปในชามผสมตามด้วยเกลือป่น น้ำมะนาว น้ำผึ้งค่ะ ตามด้วยซอสมัสตาร์ดค่ะ พริกไทยป่นค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้น้ำสลัดโยเกิร์ตหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ ความข้นก็ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็มาราดลงในผักที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ สำหรับผักสลัดต่างๆก็ตามที่เราชอบหรือว่าตามที่เรามีเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำสลัดโยเกิร์ตหรือว่าน้ำสลัดมะนาวค่ะรสชาติอร่อยอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ